王老师教中文。
แล้วตอบน่าจะตอบแล้วเนี่ยตอบช่วงนี้ทำอะไรเนี่ยบอกว่าตอบว่า没
เหมย
เมเอ没
เมอเอยเหมย
没
เหมย
没แปลว่าไม่
เหมยไม่
ไม่ ไม่มีไม่เกออันกัน
เกออันก้าน
กัน
ก้าน
กันแปลว่าทำเป็นภาษาพูด
ทำ
ภาษาพูด
เม
กัน
ก้าน
ทำ
ทำ
什么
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 什么แปลว่าอะไร
อะไร
干什么
干什么
ทำอะไร
ทำอะไร
ทำอะไรแล้ว没
เหมย
ไม่ว่าไม่ได้ไม่มี
ไม่ได้ไม่
没干什么แปลว่า
没干什么ไม่ได้ทำอะไร
没干ไม่ได้ทำอะไร没干什么
ไม่ 没干什么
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 ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร